Let's go. เฮ้ย
นี่คือวินัย
อืม เบียดได้ไงอ่ะ
ส่วนเนี่ยน้ำใจ กระตุ้นภูมิขับดีของทุกคนเพื่อถนนปลอดภัย ร่วมแชร์เรื่องราวการขับรถดีของคุณให้โตโยต้าส่งต่อเป็นกิจกรรมทำดีเพื่อสังคม ที่นี่โตโยต้าถนนสีขาว ขับดีได้ดี